ตอนที่สามสิบเอ็ดผู้สืบทอด เข้าโจมตี กันไว้ทันใช้พลัง โจโซโดนเคนจาคุใช้พลังยกตัวให้ลอยขึ้นเหนืออากาศก่อนจะทำการบีบคออย่างแรง หายใจไม่ออกโจมตีทั้งสองพี่น้องโจมตีทั้งสองกระเด็นออกไปเคโซเคโซโซ เฮ้อ จู่ๆเอโซและเคจิซุก็แน่นิ่งไปแบบไม่ทราบสาเหตุ ฮะตายแล้วงั้นเหรอ <laughs> ได้ใจเวียงโจโซ เคนจาคุเวียงโจโซกระแทกกับกำแพงอย่างแรงเฮือสลบ เหลือใครอีกนะมองรอบๆพุ่งเข้าโจมตีหลบอย่างไวต่อยเข้าอย่างแรงเฮือ ใช้พลังบุกโจมตี อ้อใช้วิชาโลหิต เริ่มหงุดหงิดไอ้พวกเศษสวะนี่มันเยอะจริงๆโดนโจมตี ใช้ขวานฟันแม่ง หลบต่อยและเตะหลบยังไว ระเบิดพลังเริ่มโมโหใช้พลังเคนจาคุทำการสร้างคลื่นพลังขนาดใหญ่ขึ้นมาก่อนจะทำการโจมตีใส่เมเมทันทีพี่ใช้พลังวับหายไป โจมตีโดนเต็มๆแล้วก็ตกใจ นิชิมายะ เข้าไปช่วยเฮ้อโดนพลังซัดจนกระเด็นมาอิวิ่งเข้าไปดู พลังนั่นมันอะไรกัน คาฮาริ ฉันว่าเราอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เลยดีกว่าแต่พวกเขากำลังแย่นะ นายก็เห็นนี่ว่าเจ้านั่นมันแข็งแกร่งขนาดไหนอ่ะถ้าบุ่มบามเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็ตายกันหมดพอดีจุดๆฉันว่าที่ฮิราระพูดมันก็มีเหตุผลนะถ้าเข้าไปในตอนนี้ก็มีแต่จะเสียเปรียบ รอหาจังหวะที่มันเผลอแล้วค่อยเข้าไปจะดีกว่าเดี๋ยวก็โดนเป็นมะม่วงหาลูกเต๋าหรอกนะคาชิโมะ เฮ้ย หมดแล้วสินะปราดเหงื่อปากเหนื่อยด้วยเหรออืมทีนี้ก็เหลือแค่ หันไปมองยูจิเออลูกรักเดินเข้าไปหายูจิไงลูกเป็นไงบ้างจ๊ะขยับไม่ได้ว่าไงลูก <laughs> เดี๋ยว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 นานี่ ว่าไงลูกรัก ช็อต feel มาก ไม่เมื่อกี้คือแบบเลื่อนใช่ไหมเลื่อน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 แบบไม่ได้สนข้างล่างเลยไงแบบเวลาพี่จะอ่านนิยายใช่ไหมพี่จะอ่านแบบแชทแบบตัวหนังสือตึ๊ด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 ทีละทีละทีละประโยคทีละประโยคแล้วมาบอกว่าไงลูกรักพี่อึ้งแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ จุดๆแก ไอ้ชั่ว ทำไมพูดกับแม่แบบนั้นล่ะจุดๆเคนจิคุได้สร้างภาพหลอนขึ้นมาเพื่อหลอกล่อยูจิ ยิ้มแกไม่ใช่แม่ฉันอีแม่ปลอมอีแม่ ทรพีอีแม่ สัมภเวสีฉันไม่มีแม่ชั่วๆแบบแก คนอย่างแกน่ะ มันไม่เคยรักใครจริงหรอก ขนาดลูกแท้ๆที่แกคลอดออกมาเองอ่ะ แกยังทำร้ายเขาได้ลงคอ แกมาใครชั่ว ไอ้สารเลว ไอ้ขยะสังคม ไอ้มารศาสนา นี่ โคตรขำเขาพูดเลย อย่างสะใจอ่ะ พี่สะใจมากเลยอ่ะ ใช้พลังเข้าโจมตี เฮ้ยจุนเป จุนเปมอนนะฮะ มา เข้ามากันยูจิไว้ คุณฮิรุกุมะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะปกป้องคุณเอง โจมตีใส่ไม่ยั้งมึงทำมึงทำวะเมียกู เจ้าหลบโจมตีหลบ สร้างรากไม้ขนาดใหญ่โจมตี วิ่งหลบอย่างไว ใช้พลังทันใดนั้น แล้วก็ก็ปล่อยคลื่นน้ำออกมาเป็นจำนวนมาก โดนน้ำซัดอีกแล้วนะ ต่อยเข้าที่หัวอย่างแรง เออ เตะเข้าอย่างแรงกระเด็นไป ไม่ได้การแล้ววิ่งเข้าไปช่วย ฮะ วิ่งตามไปทั้งสอง ปล่อยกระแสไฟฟ้าปิกาจู โดนช็อตนั่นแหละมึงเข้าโจมตีหลบ เข้าโจมตีมึงหลบหลบเก่งจริงๆนะพวกนี้โผล่มาจากด้านหลังแล้วก็ซัดเข้าที่ท้ายทอย แล้วก็สลบไป เฮ้ย เข้าโจมตีค่ะ ทาคาบะ โอ้ my god ทาคาบะจัดการมันหลบอย่างไวกระเด็นไปฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ช่างมันเถอะ วิ่งเข้าไปประชิดตัว โดนโจมตี ต่อยแล้วเตะ โดนอัด เอาดาบฟัน และทันใดนั้นเขาก็โดนฟันและกลายเป็นมะม่วงนะฮะ เกะกะขวางทางจริงๆ ใช้พลังโจมแล้วก็โจมตีฮะ คาชิโมะ no โจมตีกลับกระเด็นไปไกล กังวล คุณฮิรุกามะอืมฮิรุกามะแล้วหนึ่ง คุณฮิรุ กุรุมะครับ หนีไปเถอะครับ หนีไปตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับจุดๆชีวิตนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ ถ้าผมต้องตายจริงๆ ผมคงไม่เสียดายชีวิตแล้วล่ะครับ แต่คุณอิตาโดริยูจิ คุณเพิ่งจะอายุแค่สิบห้า คุณยังมีอนาคตอีกไกลนะครับ จริงๆแล้วปีนี้ผมอายุยี่สิบสองแล้วครับ ทนาย อ่า สั่งเสียกันพอหรือยัง ฉันจะได้ฆ่าพวก เอ๊ะพร้อมกันทีเดียว บังยูจิไว้ ง้างดาบขึ้น และยิ้มนะไสยเวทแปรผัน มิติแปรปรวน ทันใดนั้นพวกเคนจาคุก็โดนโจมตีเข้าเต็มๆก่อนจะกระเด็นออกไป คุณซารินะลุกขึ้น อิตาโดริคุงเป็นอะไรไหมคะ ส่ายหัว มองรอบๆ เฮ้ย เข้าโจมตี แล้วก็ใช้พลัง แล้วก็ตกใจ พวกมาฮิโตะได้โดนโซ่บางอย่างรัดตัวเอาไว้ พร้อมทั้งโดนพลังบางอย่างกดทับเอาไว้ และขังเอาไว้ในกรงขังขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้พลัง ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นไรแล้วนะคะ พวกเราจะโจมตีตกใจ เข้ามาขวางไว้ เซนเซซาโตรุพี่ ล้มตึงแน่นิ่งไป no ซาโตรุวิ่งเข้าไปดูซาโตรุ ซาโตรุ แก โกสุดกรีด และทันใดนั้นนั่นเองยูจิก็ลอยขึ้นเหนือฟ้า พร้อมกับมีพลังเฮ้ยบางอย่างพุ่งออกมาจากตัวยูจิจิจิอึ้งโอ้ my god พลังนี่มันตายทันทีตายทันทีฮะ นั่นมันอะไรน่ะ อย่าบอกนะว่าฮาคิราชันไม่ใช่นะ เกิดอะไรขึ้นน่ะกลิ่นอายของเทพนั่นเหรอพลังนี่มันหันไปมองโอ้นั่นไง เลนะร่างสอง ซันกัวนาซีดโจมตี ตกใจนะเฮจคุและมาฮิโตะก็ถูกยกให้ลอยขึ้นเหนือกลางอากาศแล้วก็ฉีกมันแหลกเป็นชิ้นๆเลยน้องยูไอ้น้องเลนะแล้วก็ใช้พลังเอื้อกหักเลือดโดนบีบคอพี่เราจะทำยังไงดีอ่ะนั่นไม่ใช่เลนะจังแน่ๆซาโตรุเคยอืมซาโตรุเลยหนึ่งซาโตรุเคยเล่าว่าเลนะถูกใครบางคนทำให้กลายเป็นผู้หญิงดูจากสายตาและท่าทาง มันไม่เหมือนเลนะจังเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดิ้นสุดชีวิตเออดิ้นดิ้นเหมือนหมาเลยนี่หมาเดียวดายมึงอะ หายใจไม่ออกยิ้มบีบแรงขึ้น สำเร็จแล้วผู้สืบทอดของข้า ฮะใช้พลังหนึ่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 งเลน่าทำการใช้พลังบางอย่างใส่คินจาคุและมาฮิโตะก่อนที่ทั้งคู่จะโอดโอยด้วยความเจ็บปวดราวกับถูกน้ำแหลมคมทิ่มแทงซ้ำไปมานั่นแหละใช้พลัง และทันใดนั้นเฮจาคุและมาฮิโตะก็ถูกเผาทั้งเป็นจนกลายเป็นขี้เถ้าไปเลยนะคะ ปวดหัวอ๋อหันไปมองซาลีนะเสกดาบขึ้นมาควบคุมตัวเองไม่ได้เดินไปหาซาลีนะไม่ไม่พี่ถอยเร็วเอาดาบฟัน ฮะ เอามือรับดาบไว้ ดึงเข้ามากอดผลักกอดไว้แน่นเลนะฟังข้านะตั้งสติ สติสติ อย่าปล่อยให้ความมืดมาครอบงำจิตใจของเจ้าสิ ปวดหัวสลบไป รับตัวไว้ ดันมีคนมาขวางไว้ซะได้แต่ช่างมันเถอะยังไงซะตอนนี้แผนของข้าก็สำเร็จแล้วยิ้มดีดนิ้ว ตกใจขยับได้แล้วพลังกลับมาแล้วด้วย จริงด้วยนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะแล้วพลังเมื่อกี้มันคืออะไร มันคือพลังของเทพไม่ผิดแน่ครับเทพอีกแล้วเหรอครับท่าทางจะไม่ใช่เทพแค่เทพระดับสูงธรรมดาด้วย อืมอีหยังวะ ดีดนิ้ว มองรอบๆ ทุกคนหายไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปรักษาทีหลังนะ มองเลยนะ ไปดูเลยนะกันดีกว่า อืม อุ้มท่าเจ้าหญิงสลบอยู่ ลูกแม่ วิ่งมาเข้าไปหาเลยนะ มองแรง ถอยออกมาทันที จุดสุคุนะ หืม ฉันฝากนายช่วยพาเลนะไปส่งที่ห้องหน่อยนะ เปิดประตูมิติ อีกสักพักฉันจะตามไป ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวเลนะก็ฟื้น เดินเข้าประตูมิติไป สุคุนะไม่ได้พูดอะไรต่อและเดินเข้าประตูมิติไปทันที โอ้ เชื่องง่ายจริงนะ สุคุนะมันดูแปลกๆไปนะ ไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้เลยอะ อืม ช่างมันเถอะ รีบกลับไปดูทุกคนก่อนดีกว่า อืม งั้นพี่กลับสวรรค์ก่อนนะ ไม่รู้ว่าป่านนี้ท่านพ่อท่านแม่จะเป็นยังไงบ้างอะครับ อืม งั้นพี่ไปนะ เออ พี่เบรกเกต ไรสดนะคะเมื่อกี้ ไว้เจอกัน พยักหน้า วับหายไป หายวับไป นั่นแหละ ไปกันเถอะ อืม แล้วก็วับมา ฮารุกะได้พายูอิโตะวับมา ทุกคนนอนเรียงรายกันอยู่ มีทั้งคนที่ตายและบาดเจ็บสาหัส ไอ้เคนนี่มันชั่วจริงๆ อีบักเคนนี่ หวังว่าครั้งนี้มันคงไม่กลับมาอีกนะ อืม ฉันก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะ มันโผล่มาทีไรก็มีแต่เรื่องทุกที อืม ใช้พลัง ฮารุกะได้ใช้พลังรักษาทุกคน ลืมตาตื่น อิตาโดริ มองหา ใจเย็นก่อนนะครับ ยูจิคงปลอดภัยดีครับ ฮารุกะซัง ตอนนี้อิตาโดริอยู่ที่ไหนเหรอครับ อยู่ที่หอพักครับ ยังไม่ฟื้น ผมว่าคุณฟูชิงโร่พักก่อนดีกว่านะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันนี้ทุกคนเหนื่อยมามากแล้ว ลืมตา มาอีกรอด นิชิมิยะ ลืมตา มิวะซัง เนื่องจากความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ทำให้มิวะจังสลบไม่ได้สติ แต่เดี๋ยวสักพักหน่อย เดี๋ยวพักสักหน่อยก็น่าจะฟื้นแล้วล่ะครับ จุดๆตื่น ลุกขึ้น ซุรุงุ นายเป็นอะไรไหม ฉันโอเค เออ ฮารุกะคุง ยูจิคุงเป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยแล้วค่ะล่ะครับ แต่ยังไม่ฟื้นเลย ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าได้นอนสักพักหน่อย เดี๋ยวก็ฟื้นแล้วครับ แต่มันก็มีอยู่เรื่องนึง เรื่องอะไรเหรอครับ เออเรื่องมันยาวนะครับ เอาไว้ผมจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ผมว่าทุกคนไปพักกันก่อนดีกว่าครับ อะ อ้าว จบตอนที่สามสิบเอ็ดโปรดติดตามตอนต่อไป มาแล้วค่ะ น้องยูกลายเป็นผู้หญิงแล้ว ผู้สืบทอดคืออะไร ผู้สืบทอดปานตะวันไม่ใช่นะ เฮียสุกุนะโผล่มาแล้ว หลังเนิบบทเป็นนานมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ห้าทุ่มสี่นาทีละ แอดไว้นอนก่อนนะคะทุกคน Good night ฝันดีนะ เออ นี่มันมาโอ้ยยุงยุง ยุง ยุงมากัดพี่ ยุงจะมากัดพี่ จู่ๆผมก็กลายเป็นผู้หญิง นี่มันมาคิมะนี่นะ มาคิมะจัง นั่นแหละค่ะนันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ